มาค่ะ อืมสุดยอด
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
สวัสดีค่ะทักทายค่ะวันนี้เรามาทานจิ้มจุ่มกันนะคะ จิ้มจุ่มก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็ใส่เครื่องต้มยำไป ใส่เครื่องต้มยำไปแล้วก็ ใส่ คนอก้อน รสชาบูนะคะ มันจะมีสองมันจะมีสองฝั่งนะ เราใส่ ฝั่งละสองก้อน เพื่อความนัวนะคะ ฝั่งละสองก้อนเลยอย่างนี้ นะคะผักก็จะมีประมาณนี้ มีผักบุ้ง มีกระหล่ำปีมีบรอกโคลี่แล้วก็มีเนี่ยผักรวมนะคะ แล้วก็ใส่หัวไชเท้าเข้าไปด้วยเพื่อความนัว อย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย พอต้มไปนานๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะยุ่ยเอง ใส่เข้าไป อย่างนี้ อ่ะ นะคะแล้วก็ใส่ผักด้วย ผักบุ้ง กะหล่ำ ผักบุ้ง บรอกโคลีนิดหน่อย แล้วก็เห็ดหูหนู ประมาณนี้ค่ะหมูก็จะมี หมูสไลด์นะคะบางๆมีตับหมู แล้วก็มีสามชั้นสไลด์ นี่ค่ะประมาณนี้ เซตหนึ่งอันนี้เราทำเองนะคะน้ำจิ้มก็จะมี อ่าเป็นน้ำจิ้มสุกี้ก็จะตำโขลกพริกเข้าไปใส่ใส่เข้าไปแล้วก็มี กระเทียมโขลกค่ะ ประมาณนี้ไปค่ะเราไปชิมกันเลย มาค่ะ นี่สามชั้น สามชั้นสไลด์ น้ำจิ้มค่ะ อืม อืมฉ่ำ อันนี้หมูสไลด์ค่ะ อืม เผ็ด สุดยอด มาค่ะยั่วๆเลย มาค่ะ อืมสุดยอด สามชั้นค่ะ อืม กรอบมาก อร่อย ครับ มาค่ะคำสุดท้ายนะ นี่เลยยั่ว สามชั้นยั่วๆนะ คำสุดท้าย อืม สุดยอด อร่อย สำหรับวันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ คลิปหน้าเราจะไปกินอะไรกันหรือเราจะไปเที่ยวไปเลาะที่ไหนกัน ฝากเพื่อนๆคอยติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ